สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้ครับอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูตอนเย็นดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธในช่องค้นหานะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ท่านสามารถที่จะนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้นะครับหรือเอามาเทียบเคียงนะครับแต่ถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยว่าของท่านเนี่ยมันเป็นยังไงก็อาจจะส่งข้อความในไลน์มาโทรมาถามทนายวีรยุทธก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็มาถึงตอนที่ 91 นะครับตอนที่ 91 เนี่ยก็จะมาพูดในเรื่องของถอนอำนาจปกครองบุตร vs ค่าอุปการะเลี้ยงดู บุตรนะครับอำนาจปกครองฝ่ายเดียวหรือเลี้ยงร่วมกันดีหรือทำบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนการหย่าดีนะครับ ประเด็นก็คือว่าในการ อำนาจปกครองบุตรเนี่ย อันดับแรกเนี่ยมันจะมีการตกลงกันได้อย่างไรนะครับหนึ่งก็คือตกลงเมื่อมีการหย่านะครับ สองก็คือการฟ้องหย่าและถอนอำนาจปกครองบุตรนะครับ ในส่วนของบันทึกข้อตกลงเมื่อมีการหย่าเนี่ยก็อาจจะร่างนะครับเป็นบันทึกข้อตกลงแนบท้ายทะเบียนการหย่าว่าอำนาจปกครองบุตรเนี่ยให้กับใครบ้างเช่น บุตรคนโตบุตรคนเล็กนะครับบุตรคนโตยกให้ผู้ชายบุตรคนเล็กให้ยกให้ผู้หญิงอย่างนี้นะครับก็สามารถตกลงกันได้นะครับประเด็นก็คือว่าหากตกลงเรื่อง อำนาจปกครองบุตรได้แต่ตกลงเรื่องหย่าได้นะครับขออภัยนะครับตกลงเรื่องหย่าได้แต่ตกลงเรื่องอำนาจปกครองบุตรไม่ได้จะทำอย่างไรนะครับแนะนำเลยครับถ้าไม่มีเหตุหย่านะครับ ให้ไปหย่าเลยนะครับที่เขตหรืออำเภอนะครับ แต่ถ้ามีเหตุหย่านะครับ และต้องการฟ้องนะครับ ควรแนะนำเลยนะครับต้องนะครับจ้างทนายนะครับฟ้องถอนอำนาจปกครองของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะเหตุหย่านั้นเป็นความผิดของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเหตุหย่าเนี่ยมันก็จะเจือสมหรือสนับสนุนกับเหตุถอนอำนาจปกครองเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บิดาติดนะครับพัวพันกับผู้หญิงนะครับไปร่วมประเวณีเป็นอาจินนะครับมีชู้คบชู้นะครับส่งโอนเงินให้หญิงไปอยู่สุดท้ายนะครับไปอยู่กินหลับนอนกับบ้านผู้หญิงนะครับหายไปเป็นปีอย่างนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการใช้อำนาจปกครองบุตรโดยมิชอบนะครับนอกจากจะมีเหตุหย่าที่ท่านทราบแล้วก็ถือเป็นการใช้อำนาจปกครองบุตรโดยมิชอบโดยมิชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่านะครับ บิดามีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรตามกฎหมายเมื่อไม่ส่งค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรมานะครับทอดทิ้งบุตรไม่ดูแลบุตรให้ดีนะครับไม่ให้การศึกษาไม่ใส่ใจดูแลเอื้ออาทรบุตรนะครับถือเป็นเหตุเป็นการใช้อำนาจปกครองบุตรโดยมิชอบนะครับเป็นการทอดทิ้งอุปการะ ไม่อุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับซึ่งมารดาเนี่ยก็มีสิทธิ์ถอนอำนาจปกครองนะครับ ฉะนั้นถ้าหากมารดาเป็นฝ่ายได้เปรียบแนะนำเลยครับว่าฟ้องหย่าและฟ้องอำนาจถอนอำนาจปกครองบุตรนะครับทีเดียวนะครับถ้าหากต้องการบุตรเลี้ยงทั้งสองคนนะครับ อันนี้นะครับหากใครสนใจที่จะว่าจ้างทนายนะครับในเรื่องของบันทึกข้อตกลงแนบท้ายทะเบียนการหย่านะครับติดต่อมาทางไลน์ถือทาง โทรศัพท์ได้นะครับ ก็จะร่างให้นะครับ ควรจะติดต่อล่วงหน้านะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่จะดูในเรื่องของการถอนอำนาจปกครองบุตรนะครับพูดไปหลายตอนนะครับลองไปดูไปคลิกดูนะครับใน YouTube นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ครับสวัสดีครับ